สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ในความที่บอกว่า รอวันรอคอยวันเวลา ที่สมดังใจ ของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย Two of Pentacles สองเหรียญ The Hangman ไพ่ของความกังวล Four of Cups สี่ถ้วย และสุดท้าย Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ สำหรับในช่วงตอนนี้สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณหวัง วันเวลา ระยะทาง มันเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ไหม คุณจะสมหวังไหม สำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ Two of Pentacles สองเหรียญ คุณกำลังปรับ คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ ให้มัน balance กัน ให้มันเกิดความสมดุลกัน ไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่าย การงาน คนรัก เวลา สิ่งต่างๆ ที่คุณสามารถควบคุมได้ คุณกำลังทำให้มันเกิดความ balance กัน ไม่หนักกันมากเกินไป ให้อยู่ในจังหวะ ให้อยู่ในช่วง ให้อยู่ในวันเวลาที่มันเหมาะสม มันสมควรที่จะเป็นไปแบบนั้น เดี๋ยวขอไพ่ขยายสองเหรียญให้นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ คุณกำลังคิดและพยายามทำอะไรอยู่ The Lover ในความสัมพันธ์ ที่บอกว่าคู่รัก คนรัก ความรัก คนรู้ใจ คนพิเศษของหัวใจ คุณกำลังพยายามทำให้ความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ มันเดินหน้าต่อไป บางคนประคับประคองความรักความสัมพันธ์ นะคะ ประคับประคอง ทำให้ความรักความสัมพันธ์ ทำให้คนรัก ทำให้คนที่รู้ใจ ปรับอารมณ์ ปรับทัศนคติ ยอมรับฟังความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรัก มีการปรับนะคะ ในช่วงตอนนี้ ไพ่ใบนี้หมายถึงคู่รัก คุณกำลังพยายามปรับจูนเข้าหากัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีอะไรที่ไม่เข้าใจ มีอะไรที่ เล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกันไป น่าจะเป็นคนรัก นะคะ คนที่รู้ใจ คนพิเศษของคุณนั่นแหละ มันกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังเตรียม เตรียมความพร้อมของตัวเอง แล้วก็คนรักของคุณในช่วงตอนนี้ แต่เหมือนในภาวะจริงๆในใจของคุณน่ะ มันรู้สึกกดดันนะ แต่ก็ต้องทำไปอ่ะ บางทีมันขัดกับใจ ขัดกับความรู้สึก ขัดกับสิ่งที่เห็น สิ่งที่เป็นไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ รู้ทั้งรู้ เห็นทั้งเห็น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อยู่ในภาวะของความจำยอม จำนน จำใจ ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่อยากที่จะฝืน หรือทำอะไรไปมากกว่านี้ ดาบมันตั้งอยู่ นะคะ ความเจ็บช้ำ ความเสียใจ มันอยู่ข้างๆคุณ คุณต้องอยู่นิ่งๆ เหมือนคนที่ยอมอะ ยอมจำนน ยอมจำ จำนนจำใจ ปิดหูปิดตา ให้มันผ่านไปอะ ในช่วงตอนนี้ Temperance บางสิ่งบางอย่าง มันต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ถ้า ในจุดเดิม ในสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ ทุกข์ใจ เหนื่อยใจ ลำบาก ทั้งกาย ทั้งใจ ชอกช้ำ เจ็บ บางทีมันต้องโยกย้ายนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการโยกย้าย การเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยก็ได้ นะคะ การทำบางสิ่งบางอย่างที่ ให้ชีวิตมันดีขึ้นนะ ไม่ต้องรออะไร ตัวคุณเป็นคนที่กำหนดชีวิตของคุณได้ ไม่ต้องรอโชคชะตา นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่กำหนดชีวิตของคุณได้ ถ้าคิดจะทำ และเมื่อทำได้ Page of Wands ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้น ชีวิตของคุณมันจะได้รับการเริ่มต้นที่ดี เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่สดใสอะ เด็กถือไม้เท้า ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมั่นคง บางทีไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าเกี่ยวกับการงานด้วย อาจจะได้เริ่มงานใหม่ อาจจะได้งานพิเศษ งานที่สองเข้ามา การเริ่มต้นที่ดี ในชีวิตกับตัวคุณ แต่ก่อนที่จะได้ไพ่ใบนี้คือคุณต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องโยกย้าย ห้ามทำอะไรที่มันเหมือนเดิมซ้ำๆสิ่งเก่าๆ Temperance คือการปรับหรือเปลี่ยนโต๊ะทำงาน ย้ายมุมห้องอะไรประมาณนั้นนะคะ มันต้องมีการปรับเปลี่ยน ถ้าคุณยังอยู่จุดเดิม มันอยู่ในไพ่ใบนี้คือภาวะจำยอมจำนน ปิดหูปิดตา ก็อยู่ในความชอกช้ำ เจ็บเสียใจ อยู่ในวนเวียนอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้น มันจะมีการเริ่มต้นที่ดี บางคนได้งานใหม่ บางคนได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา เป็นการเริ่มต้นที่ดีงาม ส่วนคนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขามีความกังวลเกิดขึ้น The Hangman บางทีไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการอยู่คนเดียว การอยู่ตัวคนเดียวไม่สนใจใคร ห้อยหัวลงมานะคะ แต่ขาเขารู้สึกว่าเขาอิสระ เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร รู้สึกสบาย หน้าตาสีหน้าไม่ได้กังวลอะไร แต่บางครั้งมันเหมือนชีวิตเขาเสี่ยง เขาอาจจะเสี่ยงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงตอนนี้ แต่ใบหน้าไร้ความกังวลมาก แต่เป็นคนที่น่าจะชอบใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆลุยๆ ไม่ค่อยที่จะมองเห็นในเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ มันก็เลยตกไปเป็นหน้าที่ภาระของชาวธาตุน้ำ ที่จะต้องมองในเรื่องของความสัมพันธ์ความมั่นคงสิ่งที่ดีงาม เขาน่าจะใช้ชีวิตแบบชิลๆมาก ขอไพ่ขยายคนรักให้ คนรักของชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ Nine of Wands ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ทำงานหนัก ทำงานหนัก หรือไม่ก็หมดเนื้อหมดตัว เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการทำงาน หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคนเจ็บอะ เจ็บหนัก หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไร เห็นไหมคะ ดูจากการแต่งตัว แล้วก็ไม้เท้าตั้งอยู่ เหนื่อย หนัก ไม่มีอะไรดี แต่ก็ยืนได้ด้วยตัวเขาด้วยสองขา แต่ไม่มีอะไร เป็นคนทำงานหนักเหนื่อย หรือไม่ไพ่ใบนี้หมายความว่าอาจจะถูกโกง ก็ได้เหมือนกัน หรือตกงานถูกไล่ออก ในช่วงตอนนี้ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะลำบาก บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานหนักจนไม่มีเวลาได้รู้ ได้ดูแลตัวเอง ได้ดูแลตัวเอง Devil ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าอาจจะลุ่มหลง ในสิ่งของมัวเมาต่างๆ ในโลกสีดำ ใน ในสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะประมาณนั้น อาจจะหลงมัวเมาในสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ Judgment และเขาจะได้รับโอกาส เขาจะถูกปลดปล่อย จากพันธนาการในสิ่งที่มันไม่ดี บางทีคนรักของคุณเขาก็รอเหมือนกัน รอวัน รอโอกาส รอเวลา ไพ่ใบนี้เหมือนการรอคอยที่ยาวนาน บางทีความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณด้วย ซึ่งต่างคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องทำ แต่เหมือนกับว่ามันสะสม สะสมความอดทน ความยากลำบาก สิ่งต่างๆในชีวิตแบบมาอย่างยาวนาน ทำงานกันมาอย่างยาวนาน เจออุปสรรคในชีวิตกันมาแบบต้องสู้ เหนื่อยล้าพอสมควร Judgment เข้าบอก อาจจะได้รับข่าวดี เป็นข่าวที่รู้สึกดี บางทีมันถูกปลดปล่อย บางทีมันใจฟู ในวันเวลาที่รอคอย ในวันเวลาที่กำหนด ได้รับข่าวดี ได้รับโชคดี ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ในวันเวลาที่มันเหมาะสม ในวันเวลาที่มันคู่ควรที่จะได้รับฟังข่าวดีนี่เอง ในช่วงตอนนี้สำหรับตัวคุณและคนรัก Four of Cups สี่ถ้วย บางครั้งในความสัมพันธ์ มันมีอะไรดีๆที่มากมายอยู่ แต่บางครั้งมีความน้อยใจเกิดขึ้น ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายตัวคุณหรือคนรักก็ได้ มีความน้อยใจ มีความเอาแต่ใจ อาจจะมีนิสัยแบบคล้ายๆเด็กงอนๆบ้าง แต่ถามว่ายังรักกันดีอยู่ไหม ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ไหม มันก็มีอะ ถ้วยตั้ง ถ้วยไม่ได้ล้ม แต่ว่าบางทีความรู้สึกอารมณ์แต่ละคนรับรู้ไม่เหมือนกัน เขาอาจจะน้อยใจบางสิ่งบางอย่าง หรือทำอะไรขัดใจเขาบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ที่บอกว่ารอวันเวลาสมดังใจปรารถนา คนรักของคุณเขาก็ได้รับข่าวแล้ว ปลดปล่อยชีวิตของเขามันดีขึ้นแล้ว ส่วนตัวคุณอยู่ที่การปรับ อยู่ที่การปรับ อยู่ที่มุมมอง อยู่ที่ทัศนคติความเป็นไปณปัจจุบัน ถ้าคุณทำมันได้ ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้น ที่บอกไปคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ อยู่ที่การปรับ ปรับเปลี่ยนที่บอกไปนะ เพราะสุดท้ายแล้วคือ เพจ Eight Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ คุณจะได้รับโอกาสนั้น ในสิ่งที่คุณรอ ในสิ่งที่คุณเฝ้า มุ่งหวัง สมดังใจไหม สม หนึ่งเหรียญ สมดังใจปรารถนา ในสิ่งที่คุณรอคอย ไพ่ใบนี้ยังรวมหมายถึงว่า คุณอาจจะได้ในเรื่องของหลักทรัพย์ สมบัติ มรดก สิ่งของมีค่า รถบ้านที่ดินโฉนด เพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่โผล่ออกมา บางทีเป็นสิ่งที่รอคอย ไม่คิดว่าจะได้ หรือเฝ้ารอมาอย่างยาวนาน รอจังหวะอยู่ รอโอกาสอยู่ อ่ะ ในช่วงนี้เป็นโอกาสแล้วสำหรับชาว ธาตุน้ำที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้นดวงของคุณเปิดรับทรัพย์ในช่วงตอนนี้ก็พยายามนะคะ ปูทางรอไว้เป็นอย่างดี เตรียมความพร้อมนะคะ ที่อาจารย์บอก คุณจะต้องเตรียมความพร้อม ต้องปรับ ปรับเพื่อรอ ปรับเพื่อรอสิ่งที่ดีงาม ปรับเพื่อรอโชค ปรับเพื่อรอโอกาส การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น แล้วคุณจะสมหวัง แล้วคุณจะได้ ดังที่ใจปรารถนา อ่ะ ขอให้ขยายเพิ่มเติมให้ละกัน อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม สำหรับชาวธาตุน้ำ The Emperor ไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้หมายถึงที่สุด ของความมั่นคง ฐานะที่เป็นอยู่ หมายถึงขั้นเศรษฐีเลยก็ได้ ร่ำรวยแบบมีเงินใช้ สำหรับพื้นฐานดวงของคนที่ดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งดีขึ้นขึ้นไปนะคะ เป็นไพ่ของจักรพรรดิ ตำแหน่ง หน้าที่การงาน การเงิน ที่มันมั่นคง ที่มันอยู่ระดับสูง บางคนอาจจะได้ปรับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะคะ ตำแหน่งที่สูงขึ้นจักรพรรดิ หรือ ไพ่ใบนี้ถ้า แทนในเรื่องของตำแหน่งบุคคล หมายความว่า สำหรับพื้นฐานดวงของแต่ละคน บางคนชาวธาตุน้ำรอคนรักที่ ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือรวมถึงชาวต่างชาติ หมายถึงการได้กลับมาของคนรักก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีอายุมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ดีที่สูงกว่าคุณ หรือรวมถึงชาวต่างชาติ คนรักของคุณอาจจะกลับมาหาคุณ ในวันเวลาที่มันเหมาะสม นะคะ อืม The Fool ความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระคิดอยากจะทำอะไรเที่ยว The Fool คือความอิสระ ได้หมด ชีวิตดีแล้วทำอะไรได้หมด ทำอะไรก็สวยงาม ทำอะไรก็คล่องนะคะ The Chariot นักรบ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนฉลาด คนมีไหวพริบดี แล้วก็คนที่กล้าได้กล้าเสีย แสดงว่าชีวิตของคุณดีขึ้นแล้ว และไพ่บอกว่าสามารถทำอะไรได้ตามใจตามอำเภอใจ แต่ไพ่ใบนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องชัดเจน มันจะต้องเปิดเผย และถ้าจะตัดสินหรือทำอะไรในช่วงตอนนี้ก็ให้มันเปิดเผยแล้วก็ชัดเจนดีที่สุดนะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเกินตัวแน่นอนสำหรับชาวธาตุน้ำ เพราะชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ฉลาด และก็สู้ สู้มาได้ด้วยตัวเอง มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ด้วยความสามารถของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้คือ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณจะประสบปัญหา หรือว่าเจอสิ่งที่มันติดขัด สิ่งที่มันไม่ราบรื่น คุณก็จะสามารถแก้ปัญหานั้นได้ด้วยตัวคุณ คือไพ่ใบนี้คือไพ่นักรบ อัศวิน แบ่งรับแบ่งสู้ แล้วเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะ แต่อันหนึ่งก็คือ เขาจะเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ เผื่อใจไว้ด้วย ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ถ้าความรักมันไปในทิศทางที่ดี เขาก็พร้อมที่จะลุย แต่ถ้าเมื่อไหร่รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาก็พร้อมที่จะถอยหลัง ตั้งรับให้ดี ลุกให้เป็นนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee tarot เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ